ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ มาพบกับท่านในวันนี้ ก็ มีคำถาม จากแฟนรายการซึ่งเวลานี้ ผมและทีมงานนะครับก็เรียกว่าเร่ง นะฮะตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอย่างวันนี้ก็มีคำถาม จากแฟนรายการที่ถามมานะครับ ท่านบอกว่า ผมกำลังเลี้ยงควายครับ รบกวนเรียนถามหญ้าที่มีประโยชน์สูง มีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็ต้องบอกกล่าวกับแฟนๆรายการว่า ความจริงนะครับ หญ้าที่ใช้เลี้ยงควายเนี่ย นะ อะไรที่ใช้เลี้ยงวัวได้ที่ว่าดีนะ ใช้เลี้ยงควายได้หมด นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีตั้งแต่หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะหรือจะเป็นหญ้าแพงโกล่า เนี่ยใช้ได้หมดเพียงแต่ว่า หญ้าที่เราจะนำมาใช้เนี่ย ท่านจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงกรณีของการที่มันอาจจะมีสิ่งปนเปื้อน นะสารพิษตกค้าง หรือ กรณีของเชื้อ โรคภัยไข้เจ็บปลอมปนไอ้นั้นนะที่จะต้องระมัดระวัง ทีนี้ข้อดีของควายเนี่ย คือเขาจะใช้ประโยชน์จากหญ้าธรรมชาติ นะฮะซึ่ง มันสามารถจะเปลี่ยนเป็นเนื้อเนี่ย ได้ดีแล้วก็โตเร็วมีไขมันน้อย นะครับแล้วก็ควายนั้นก็จะมีน้ำหนักมากกว่า โคพันเนื้อที่ในขณะที่อายุเท่าๆกัน นะครับแต่ทีนี้ถามว่าในวันนี้ทำไมผู้คนกลับมาสนใจ เลี้ยงควายกันเยอะ สาเหตุก็เนื่องจากว่าราคาวัวตอนนี้ราคาตกครับ ราคาตกด้วยเหตุ เล่ห์กลพ่อค้าหรือเปล่าอะไรผมก็ไม่ทราบได้แต่เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ผมไปเจอคน เลี้ยงโคท่านหนึ่งก็บอกโอ้โหขาดทุนมากมายแต่บอกว่าควายกำลัง ราคาดี ถามว่าทำไมราคาดีของมันมีน้อยครับ ทำไมมันมีน้อย ควายตัวหนึ่งเนี่ย มันจะต้องใช้อายุอานามตั้ง10 เดือน ประมาณ315วัน ในการตั้งท้อง แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ผู้คนที่เห็นว่าจำนวนกระบือหรือควายมันลดน้อยถอยลงเพราะว่า มันถูกนำไปฆ่า นะฮะเป็นเนื้อนะครับ หลายคนไม่เข้าใจว่าที่เราทานเนื้อกันอยู่เนี่ยหรือแม้กระทั่งทานลูกชิ้นกันอยู่เนี่ย นะก็ส่วนใหญ่ก็มาจากเนื้อควายก็เยอะ นะครับ ทีนี้ ท่านสนใจเรื่องหญ้าผมก็ตอบไปแล้วนะฮะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย การที่จะเลี้ยงโคหรือเลี้ยงกระบือหรือควายเนี่ย ให้ได้น้ำหนักดีมีคุณภาพเนี่ย มันจะไปพิจารณาเฉพาะเรื่องหญ้าอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องอยู่ที่ รายละเอียดการเลี้ยงดูและอะไรอะไรต่างๆหลายอย่างซึ่งเดี๋ยวผมจะได้หาโอกาสคุยเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงกระบือให้ท่านได้ ฟัง กันสักวันหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ อย่างควายเนี่ย ควายบ้างกระบือบ้างก็ไม่ว่ากันนะฮะ นอกจากฟาง ทั่วไปก็ให้กินฟางกันใช่ไหมแต่ถ้าเรามี หญ้าคุณภาพ นะที่บอกไปหรือจะเป็นกระทั่งใบถั่วใบกระถิน นะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้มีประโยชน์เยอะ แต่ถ้าจะเป็นฟางนะครับ ก็ควรจะราดละลายยูเรียกับกากน้ำตาลโดยใช้ยูเรีย1.5 กิโล กากน้ำตาล 7.5 กิโล ละลายในน้ำ80 ลิตรนะประมาณ4ปี๊บ แล้วก็ไปราดฟางข้าวในจำนวน100 กิโล นะครับอันนี้ก็เรียกว่า จะทำให้มีคุณภาพมากขึ้น หรือจะทำในรูปของฟางปรุงแต่ง หรือเรียกว่าฟางหมักยูเรีย นะก็คือ ก็จะทำให้ ควายนั้นได้กินมากกว่า มากกว่าฟางธรรมดา โดยอาจจะกินได้ถึง 2-3% ของน้ำหนักตัว เช่นถ้าควายหนัก300 กิโลก็อาจจะกินฟางปรุงแต่งเนี่ย ได้วันละประมาณ9 กิโล นะฮะซึ่ง การทำฟางปรุงแต่งนี่ก็ เขาก็จะใช้ยูเรียเนี่ยเข้ามาช่วย แต่อย่าให้มันไปกินน้ำที่ละลายยูเรียโดยตรงไม่ได้นะ อันนี้อาจจะถึงตายได้แต่ว่าถ้าเอามาราดรดฟางข้าวก็มีประโยชน์แต่นี้ถ้ายังได้ พวกใบพืชตระกูลถั่วนะใบกระถินหรือจะมี กรณีของหญ้าเนเปีย นะแพงโกล่าได้หมดแล้วนะครับ นะอันนี้ก็เอาย่อๆแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับการ ที่ท่านได้ถามมาเรื่องเกี่ยวกับหญ้า นะครับ คราวนี้ เอางี้ดีกว่าไหนๆคุยเรื่องนี้มาแล้วก็ คุยต่อเรื่อง ควายสักนิดหนึ่ง นะฮะเอาให้มัน จบ ตอนของรายการวันนี้ไปเลยนะครับ ควายที่เราเลี้ยงกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ หลายคนก็ไปรังเกียจ ที่จะเลี้ยงควายตัวผู้ ควายตัวผู้ก็ เลยไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร แต่ความจริงเนี่ย เราควรจะคัดเลือก ควายตัวผู้ในการที่จะคุมฝูง นะฮะเพื่อที่จะได้ สัตว์ที่มีคุณภาพดี และ ในตอนหลังๆ ที่จำนวนควายลดลงไปเยอะเลยก็เพราะว่า มันก็ แม่ควายกำลังตั้งท้องบ้างอะไรบ้าง ก็ถูกจับเข้าโรงงานอย่าง น่าเสียดาย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ควายที่เราเลี้ยงกันอยู่ก็ขอย้ำว่าก็มีทั้งควายปลัก หรือที่เราเรียกว่า กระบือปลัก นะ กับ ควายนม นะครับที่เรารู้จักกันในชื่อของ ควายมูล่า นะครับซึ่งก็สังเกตจากเขาก็ได้ ถ้าเป็นควายมูล่านั้นก็เขาก็จะโค้งเข้ามาเหมือนเป็นรูปหัวใจ นะฮะแต่ควายที่เราเห็นโดยทั่วๆไปเนี่ย ที่เลี้ยงควายแล้วมันง่าย กว่าการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงโคก็เพราะว่า มัน อย่างบ้านเรามันที่ลุ่มที่ชุ่มที่ต่ำ น้ำท่าเฉอะเฉอะแฉะแฉะ มันอยู่ได้ นะฮะมันสามารถท่านดูสิครับควายที่ ในทะเลน้อยอ่ะ แม้กระทั่งหญ้าที่อยู่ใน ทะเลน้อยมันก็ยังหาเอามากินได้ แต่สิ่งสำคัญ ในการที่จะเลี้ยงและประสบความสำเร็จดีหรือไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะนะฮะ โรค อย่างเช่นโรคปากและเท้าเปื่อย นะครับ ถ้าเราจะพูดกว้างๆก็ พยาธิ ที่ทำให้เกิดความสูญเสีย กับ โคก็มีทั้งพยาธิภายนอก ก็เห็บเหาไรเหลือบ เคยกินไหมเคยเห็นไหมที่มาดูดเลือดควาย นะยุงริ้น แมลงวัน ขี้เรื้อน นะฮะพวกนี้หรือจะเป็นมันจะดูดเลือดทำให้ กินอาหารเข้าไปเท่าไหร่ก็ เรียกว่าไม่โตผิวหนังก็เสียหาย กับพยาธิภายในก็คือพวก พยาธิที่อย่างเช่นพยาธิตัวกลม นะซึ่งอาจจะติดมากับ อาหารที่กินเพราะว่าไม่ใช่อาหารคุณภาพ พยาธิใบไม้ตับ ในโคกระบือ นะพยาธิเม็ดสาคูถ้าเคยเห็นไหมที่เขาบอกว่า กินเนื้อสัตว์ระวัง เป็นเม็ดสาคูนะครับ รวมไปทั้งถึงโรคสำคัญก็อย่างเช่นโรคปากและเท้าเปื่อย ซึ่งก็มีหลาย type นะมี3ชนิด ชนิด A นะ ชนิด เอเชีย1นะ Type A Type O Type Asia 1อะไรนี่นะก็จะต้องฉีด วัคซีนให้ ครอบคลุม เรื่องนี้ถ้าเผื่อท่านจะเป็นนักเลี้ยงสัตว์ ท่านก็จะต้อง ทำความรู้จักคุ้นเคยกับ สัตวแพทย์ไว้บ้างนะฮะ หรือว่านักสัตวบาลนะฮะ อีกโรคก็โรค hemorrhagic septicemia นี่ก็เป็นโรคที่สำคัญและ รายละเอียดผมค่อยลงให้ในวันหลังนะครับ โรคแอนแทรก อันนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นโรคแล้วเอามากิน นะคนก็จะถึง ตายได้เลยทีเดียวนะครับนี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆแบบนี้ ท่านฟังครับท่านจะถามปัญหาอะไรก็ ถ้าใช้จดหมายก็จดหมายมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าไลน์ก็ ID ไลน์นะ @BUAN 2494ครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน